ยุคสมัยมันเปลี่ยนมาดูที่มันเบิดบานกันหน้าบานตากันเลย อยากจะมี ยศถาบรรดาศักดิ์นะ เป็นมาอย่างนี้เรื่อย สังคมเนี่ยมันจะต้องอยู่ใครอยู่มันไปนักนักบวชก็เหมือนกันนะมันไม่มีแล้วจะ พึ่งพาอาศัยอะไรครูบาอาจารย์ก็เปิดตัวกันออกมา พระเณรก็ไม่รู้จะอยู่ยังไง ปล่อยใส่กินไปวันหนึ่งวันเท่านั้นดิ มันไม่มี มันไม่มีผู้จะพาทำนะมันไม่มีเพื่อน เพื่อนร่วมงานไม่มี เรียกว่าต้องเดินไปตาม ตามลำพัง หาไม่ได้แล้วมัน ถ้าไม่มีใครคบหาสมาคมด้วยหาคนคบไม่ได้ก็ต้อง ต้องไปตามลำพัง อาจารย์ลำพัง นั่นแล้วแต่เวรแต่กรรมเนี่ย ทำใครก็กรรมมัน เป็นอยู่อย่างนี้ลักษณะมันดูไปจะสับสนไป เราภาวนาด้วยนี่ถ้ามันตามเขาหลายๆเราก็สับสนสับสนเหมือนกันเนี่ย มันจะเกิดความลังเลใจไม่แน่ใจ ตามเขามากดูเขามาก เผลอเขาไปเป็นกองเชียร์ให้เขาอีกนั่นนะ ไปช่วยเขากด ไลค์กดแชร์อะไรถ้าเขาไปเรื่อยเลยมันไม่รู้เรื่องไง ไปเห็นดีเห็นงามของเขา นี่ นี่ ดูแลรักษาตัวเองนะให้มันได้ ดูตัวเอง ก็ครอบครัวอยู่แบบนี้แหละใกล้ชิดเขาไว้ ระวัง รอบด้านมันมีแต่ภัยทั้งนั้นแหละ ภัยรอบด้าน โลกเป็นงี้ เขาพยายามจะ ควบคุมประชากรโลกให้เป็นพลโลก ให้อยู่กับคนผู้เดียว บุคคลผู้เดียวบุคคลกลุ่มเดียวเนี่ยจะคุ้มครอง ทั้งโลกนี่ อยู่ในกำมือของเขา มันเป็นความเห็นของคนวิปริตนี่ จิตใจมันวิปริตมันคิดอย่างนั้น มันแก้ไม่ได้หรอกปัญหาของโลก มันกระเทือนไปหมดนั่นแหละ แก้ปัญหาไม่ได้ ว่าจะอยู่ด้วยกันได้ยังไงเท่านั้นแหละ ความคิด จะอยู่ด้วยกันได้ยังไง จะอยู่ร่วมกันได้ยังไง มันก็ต้องกลั่นกรองนะ กลั่นกรองคนดีมีฝีมือ คนดีมีฝีมือเท่านั้นเอง เพราะระบบเศรษฐกิจโลกมันเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าเครื่องจักรเครื่องกลมันจะใช้ทำงานได้ทั้งหมดมันจะต้องมีคนควบคุมเครื่องจักรเครื่องกลอีกทีนึง ยุ่งยากยุ่งยากอย่างนี้แหละ เมื่อดูการทำมาหากินของคนนักธุรกิจทั้งหลายมีแต่จ้องตั้งท่าแต่จะล้มอย่างเดียว ฟื้นตัวขึ้นมาก็ ไม่แน่ใจอยู่ได้สักกี่วันนะนะ มันรักษาความเป็นหนึ่งไว้ไม่ได้เลย ไม่ได้ไม่ได้หรอก ที่หนึ่ง ไม่เหมือนพระ พระ ให้เป็นหนึ่งแล้วก็มันเป็นเองตามธรรมชาติของมันไม่ต้องไปรักษามันนะ ไม่ต้องไปรักษาให้มันเป็นหนึ่งอยู่มันก็เป็นหนึ่งของมันอยู่ตลอด ไม่เปลี่ยนแปลงนะแต่ทั้งโลกไม่ได้หรอกมันเปลี่ยนแปลงอยู่ได้ไม่กี่วันหรอก อยู่ได้ไม่กี่วัน มันแชมป์โลก รักษาแชมป์กว่าจะรักษาก็ไว้หลายครั้งก็จริงอยู่แต่เจ้าของต้องทำขนาดไหนนะ เพื่อจะรักษาความเป็นที่หนึ่งมันนะ มันชอบทำขนาดนั้น ไม่ไหว ไม่ต้องไปหวังอะไรมากอยู่กับเขาให้มันได้ อยู่ในสังคมอยู่ให้มันได้อยู่ไปอย่างนั้นแหละ อย่างมากก็ล้มละลายเท่านั้นไม่มีอะไร ล้มละลายไม่ใช่ว่า ชีวิตของเราสลายเราตายไปด้วยอะไรไม่ยังมีชีวิตอยู่ ประเทศไทยขยันแค่อย่างเดียวนะไม่อดตายเลย อาจารย์คิดว่าอย่างนั้นนะ ก็เลยต้องอยู่ในลักษณะนี้ที่เป็นนักบวชเนี่ย อยู่ตามลำพังเพียงแต่ว่า ดูแลตัวเองให้มันเสมอต้นเสมอปลายเท่านั้นแหละ เสมอต้นเสมอปลาย อย่าให้มันออกนอกทางออกนอกนโยบาย ของพระพุทธเจ้านโยบายของครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนเรามานะ เขาไม่ได้สอนให้เราเห่อเหิมทะเยอทะยานอะไรเท่าไหร่เราก็ ภาวนาไปตามเรื่องของเรา มอบบาตรมอบจีวรสอนวิธีการอยู่การหากินให้แล้วอะไรแล้วก็ไป ต่างคนต่างไปอยู่อย่างนั้น ถึงอยู่เป็นกลุ่มก็อยู่ได้ไม่นานนะ อยู่เพื่อศึกษาหาความรู้แล้วก็แยกออกจากกันไป แยกออกจากกัน มันก็เหมือนกันนะทางสถานศึกษานะ มหาวิทยาลัยนะเรียนอยู่ด้วยกันแล้วก็ไป แยกย้ายกันไปพระก็เหมือนกัน แยกย้ายกันไป มันเป็นอย่างนั้นเรื่อง เรื่องของสังคม แต่เราก็ไม่รู้จักแล้ว โลกี โลกีให้คำว่าโลกีมันเป็นภพภูมิภูมิหนึ่งก็มนุษย์เรานี่แหละ โลกียภูมินะภูมิของสัตว์เพื่อเสพกาม กามภพ เสพกาม อยู่ได้ด้วยอำนาจของความอยากเท่านั้นแหละเป็นแรงบันดาลใจให้อยู่กันไปได้ แก่จะตายแล้วก็ยังไม่ยอมยังยังอยาก อยากจะอยู่อยากจะอายุยืนอยากจะอะไรอยู่อย่างนั้นสิ ตัวเองไม่เคยห่วงหรอกห่วงแต่ผู้อื่น ตัวเองไม่เคยด่าสักทีละด่าแต่ผู้อื่นนินทาแต่ผู้อื่นนั่นแหละ โง่ทั้งชั่วทั้งอะไรไม่รู้ละ ว่าแต่คน แต่ตัวเองไม่รู้นะ ไม่รู้จักตัวเองทำไมถึงเป็นอย่างนี้อะไรเป็นอย่างนี้ไม่ไม่มีโอกาสได้รู้หรอก นอกจากอริยเจ้าเท่านั้นแหละจะรู้ทุก การเคลื่อนไหวของความคิด ความคิด ถ้ามันระงับมันไม่ได้มันก็จะออกมาเป็นคำพูดออกทางวาจาไง กรรมวจีกรรม ว่าเขาว่าเขาไม่ได้เห็นคนอื่นชั่วไอ้ตัวเองไม่เห็นว่าตัวเองกำลังชั่วเต็มที่เลยนะ ชั่ว ใช้ปาก ใช้ปาก สร้างเวรสร้างกรรมให้กับตัวเองขนาดนั้น ก็ไม่รู้จักเลยไม่รู้จัก นี่บอกยายอยู่เรื่อยพอระวังตัวตอแหลนะก็นี่แหละตัวตอแหลมันก็ออกมาจาก จากใจของตัวเองนะมันเปิดเผยทันทีเลยว่า จิตใจมันเป็นยังไงมันถึงเป็นอย่างนั้น ถึงพูดออกมาอย่างนั้น อันนี้มันถึงยากไงไอ้เรื่องของการปฏิบัติธรรม ไม่ใช่จะศึกษาเล่าเรียนมาแล้วจะมาสอนกัน มาล้างสมองกันง่ายๆนี่โอ้ กิเลสคำว่ากิเลสมันไม่ง่ายขนาดนั้น กิเลสมันไม่ง่ายขนาดนั้น มันอยู่ทุกซอกทุกมุมไง ผู้ที่สอนเขาก็สอนพยายามจะสอนประชุมชนให้ประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจนี่ ประพฤติชอบมันเป็นยังไง มันก็ทำไม่ค่อยจะได้ละมันก็ได้อยู่ชื่อมัน พูดให้ฟังก็ได้ แต่ไอ้คนฟังมาแล้วเนี่ยจะมาทำเนี่ย ทำตามที่บอกมาเนี่ยมันทำยากอยู่นี่ ทำยากอยู่ พยายามที่จะคิดดีๆพูดดีๆนี่ โอ้ยากไม่ใช่ง่ายๆ นอกจากเขา <coughs> มีความจำเป็นอย่างคนค้าขายคนจีนค้าขาย จีนคนค้าคนขายคนออกสังคมอะไรเขารู้จักเลือกใช้อยู่ เลือกใช้ ช่วงระยะหนึ่งในการเกี่ยวข้องออกสังคมเท่านั้นภาษาคำพูดที่ควรจะใช้ เขาศึกษามา เขาศึกษา แต่ว่าออกจากนั้นไปกลับไปอยู่บ้านไม่รู้จะเป็นที่ท่าไหนนะ เออ เป็นที่ท่าไหนไม่แน่ไม่มีใครรับรองได้ เพราะธาตุแท้ของคนมันมีอยู่เขาก็พยายามกลบเกลื่อนและปิดบังตัวเองได้เหมือนกัน ได้อยู่ช่วงระยะหนึ่ง ที่ช่วงที่เขาพอใจพึงพอใจนั้นมันก็เป็นอีกแบบนึงคำพูดคำจาก็เป็นอีกอย่างนึง แต่ความพอใจนี่มันไม่เป็นอยู่อย่างนั้นหรอกมันพลิกใจ บางเดี๋ยวมันไม่พอใจบ้าง เออ ใช่ใช่ เพราะ ถูกขัดใจนั่นแหละ ถ้าจำตามตามใจกันไปเสียทุกสิ่งทุกอย่างใครจะไปทนมาตามใจเราไอ้ ยิ่งคนเอาแต่ใจตัวเองด้วยยิ่งโอ้ไปใหญ่เลย อยู่กันได้ไม่นานเลยนะ หมดความอดทนเนี่ย อดทน ที่ตอนที่ยังไม่ ไม่ได้กันไม่ได้อะไรกันนะนะคือยังไม่ ไม่ได้ประโยชน์จากกันและกันเนี่ยเออตอนนั้นก็พยายามเต็มที่เลยนะอดทนมาก พยายามเอาอกเอาใจกัน พอเป็นไปตามปรารถนาแล้วต่อไปนั้นแหละไม่รับรองละ อาจจะเป็นตัวใคร ต่างฝ่ายสามีภรรยาอาจจะกลายเป็นสัตว์ขึ้นมาสดๆร้อนๆเลยนะ บักสัตว์บักเคี้ยบักส้นตีนว่าแต่เขาว่าจะว่าไป เอ้นี่นี่มันมีเบื้องหน้าและเบื้องหลังตลอดได้เรื่องครับโลกีวิสัย โลกีวิสัย จิตใจมันชุ่มด้วยยาง ยางหรือข่าวโลกีเนี่ย ข่าวแห่งโลกีอยู่ ถ้ามันชักล้างไม่ได้อะไรไม่ได้เนี่ยเออ ไม่ไหว ไม่ไหว มาภาวนาก็ไม่มีทำ เกิดขึ้นไม่ได้หรอกเรื่องของสมาธิ มันจะคิดอยู่ตลอดถ้ามันหยุดคิดไม่ได้มันก็สงบไม่ได้เป็นสมาธิไม่ได้ ไม่ได้ มึงบอกให้รู้ลมหายใจเฉยๆมันจะเฉยได้สัก กี่วินาทีเออนี่ ถ้าผู้ฝึกหัดใหม่ๆนะ ฝึกหัดใหม่ๆแต่ผู้ที่เป็นไปแล้วเนี่ยไม่นะดู ลมหายใจก็เห็นแต่ลมหายใจเท่านั้น ไอ้ความนึกความคิดมันก็ออกมาได้เหมือนกันมันเป็นลักษณะเหมือนวิทยุแล้วถ้าหยุดหยุดคิดมันก็หยุดเลยนั่นนะเท่านั้นเอง คล้ายๆมันทำไมถึงง่ายขนาดนี้ หยุดคิดไม่นึกไม่คิดอะไรเลยเนี่ย ทั้งว่าเวลามันง่ายมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ถ้าสมถะมันเกิดขึ้นไม่ได้นะโอ้ ไอ้เรื่องวิปัสสนาไม่ต้องไปถามหรอกคือถ้ามันนิ่งไม่ได้นะ มันนิ่งไม่ได้ มันหยุดนิ่งไม่ได้เป็นสมาธิไม่ได้ วิปัสสนามันก็เกิดขึ้นไม่ได้แล้ว ฉะนั้นดูลมหายใจท่านก็บอกไว้อยู่แล้วมันจะเป็นทั้งสมถะและวิปัสสนาได้ แต่ขอให้ดูนิ่งๆเท่านั้นดูลมหายใจเฉยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆกิเลสมันจะขวางเรื่อยๆนะมันดูเฉยๆมันจะได้อะไรมันจะรู้อะไรมันจะเห็นอะไรนะ ความคิดเนี่ยมันก็จะออกมาทำให้เสียเรื่องอะไร ตลอดแต่ความคิด นี่เราต้องคอย หยุดคิดให้ได้ มันหยุดมันไม่ได้เออ จะไม่สนใจมันเลยก็ไม่ได้อีกแล้วมันมันยิ่งไปใหญ่เลยดิ้นรนไปใหญ่ ก็รู้บ้างว่าคิดเรื่องอะไร อย่างนี้นะชิงกันสองจังหวะนี้โยกกันไปโยกกันมาอย่างนี้ ถ้ามันนิ่งไม่ได้บ้างเลยเนี่ยพิจารณาอะไรก็ไม่ได้ ถ้ามันสงบลงไปไม่ได้เลยบ้างเลยนะ จะไปพิจารณาอะไรก็ได้มันก็เป็นสัญญาไปหมดแหละแต่ก็ยังดีอยู่ ยังดี เราถือว่าได้ทำตามคำสั่งของของครูบาอาจารย์มาสั่งมา สงบก็ให้พิจารณากายไม่สงบก็ให้พิจารณากายอยู่นี้ เราจะพิจารณากายไม่ต้องไปสนใจลมหายใจหรอก พิจารณากายให้มันเป็นเรื่องเป็นราวให้มันถึงที่สุดของมัน มายกขึ้นมาแล้วไม่ว่าจะส่วนไหน ให้มันถึงที่สุดของมันให้ได้ มันไม่ค่อยจะถึงที่สุดนะก็ พิจารณาเรื่องนั้นเรื่องนั้นไปได้นอนหน่อยไอ้ความคิดมันก็แทรกรบกวนชวนไป ทางอื่นซะอย่างนี้ การปฏิบัติจะยุ่งยากอยู่แต่เรื่องเหล่านี้แหละเรื่องนี้ แต่ว่ายุ่งยากนะ ก็ใช่อยู่แต่ว่าจะเกี่ยวข้อง ก็เกี่ยวข้องแต่เรื่องเหล่านี้แหละ เรื่องอื่น จะไปทำอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนไอ้ที่ตำราเขาพูดเขาไว้โอ้อย่าไปหวังมันจะทำได้เลย เราจะไปนั่งทำใจทำความรู้สึกให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น มันจะอยู่ได้สักกี่วินาที ไม่ได้ มันจะต้องให้มันเป็นไปเองมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพาะเลี้ยงมันจนมัน เป็นเองของมันสติ ของมัน สมาธิก็เหมือนกันให้มันตั้งมั่น ตั้งมั่นได้ด้วยตัวของตัวเอง เหมือนกัน ทางด้านปัญญามันก็จะคอยสอดส่องอยู่ตลอดนั่นแหละ น้ำตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยนะอยู่ทางนี้ อยู่อย่างนี้ จะทำหน้าที่ของมันเอง เรียกว่ามรรคนั่นนะ เพียงแต่เราจะพยายามเจริญมรรคขึ้นมาให้ได้เท่านั้นแหละ เจริญมรรคขึ้นมาให้ได้ เมื่อ มรรคเจริญขึ้นมาแล้วมรรคก็จะทำหน้าที่ตัวตัวของมรรคเอง นะเออ ไม่บังคับเขี่ยวเข็นเหมือนในตอนภาคของการฝึกนะ ในตอนฝึกเนี่ยโอ้ต้องบังคับอย่างเดียวคุม ใช้เวลาเวลาแล้วแต่อุบายหรือวิธีแต่ละองค์ละท่านนะนะใครจะมีวิธีใครจะมีอุบายท่านไหนก็ลอง ลองเอากับตัวเองดูไหม มายุคนี้ยุคมือถือด้วยยิ่งยากลำบากใหญ่เลยนะได้ แต่เรายังหวังดีปรารถนาดีกับชีวิตของเราตัดสินใจเข้ามาบวชแล้ว มันหมดแล้ว ทำหน้าที่ของนักบวชได้มาถึงเวลาเวลาก็ปิดมันเก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้ ทำความเพียรทำความเพียรไปทั้งวันทั้งคืนเนี่ยนะ ทั้งวันทั้งคืนไป มันไม่สงบมันวุ่นวายฟุ้งซ่านรำคาญกันมาเรื่อยมันก็ต้องหันกลับมาจับโทรศัพท์เปิดมาดูอีกครับ มันก็เพลินไปในสิ่งเหล่านี้อยู่ได้ มันก็ยิ่งสะสมมากขึ้นเรื่อยสะสมปัญหาสะสมอารมณ์ประเภทที่มันรบกวน ขัดขวางไม่ให้จิตใจมันสงบขึ้นนิ่งนะ มันจะไม่ยอมให้จิตใจนิ่งอยู่นานๆได้เลยนี่มันรบกวนใหญ่ ลำบากขึ้นเรื่อยการประพฤติปฏิบัติ ไม่มีละไอ้ที่จะหลบจะซ่อนเข้าป่าเข้าเขาไปก็ไม่ได้ จะไปที่ไหนก็ถามว่าสัญญาณดีไหมมีสัญญาณไหม มี ไวไฟ ไหมอะไรไหมก็อยู่อย่างนั้นมันก็เลยไม่ต้องไปไหน ไหนก็แทบจะหมดหวังเลยนะ แทบจะหมดหวัง แต่ก็ดีไอ้โชคดีหน่อยแล้วมันเกิดมาในยุคที่มันยังไม่มีไอ้เรื่อง เครื่องมือสื่อสารอะไรเท่าไหร่ แม้แต่วิทยุเทปคาสเซ็ตนั่นก็ยังไม่ให้ดูเลยไม่ให้ฟัง ไม่ให้มีมันจะหนังสือก็ไม่ให้อ่าน อย่างนั้น แต่ให้อ่านใจตัวเอง หลวงพ่อชาสอนแบบนั้น จะให้ท่านใจเราอ่านใจของเราเองมันไปท่านไหนมาท่านไหน เพราะอย่างนั้นฝึกมาอยู่อย่างนั้น ลำบากลำบาก ถ้าเราจะไปหวังไอ้เรื่องของการหลุดพ้นพ้นจากอารมณ์ ลำบาก ฉะนั้นเนี่ยเราเป็นฆราวาสญาติโยมก็อยู่กับมันนั่นแหละอยู่กับมันแต่อย่าให้เสียทีมันไปใช้ทั้งหมดเลย ก็รู้อยู่แล้วจะกินมันก็ต้องอยากแล้วมันไม่อยากมันก็ไม่กินนะเว้ย แต่จะกินมากน้อยขนาดไหนเท่านั้นเราก็ไล่ต้อนมันอยู่ขนาดนี้ เท่าไรมันถึงพอเหมาะพอดีเนี่ย ถึงท่านใดมันถึงพอเหมาะพอดี มันไม่น่าจะปล่อยให้ตัวเอง ชีวิตตัวเองเนี่ย ความเป็นอยู่ทุกอย่างเรื่องปัจจัยสี่มันไม่น่าจะให้ต้นทุนสูง สูงเกินจริงนะ สูงเกินจริงไป ไม่น่าจะให้มีต้นทุนมากมายอะไรขนาดนั้น มันก็อยู่ได้ไอ้สังคมก็นานๆครั้งนั้นออก เรื่องของสังคมอีกมัน เวลาเราอยู่ตามลำพังขึ้นมาอะไรขึ้นมาไม่ได้เกี่ยวข้องกับสังคม เราก็อยู่แบบเราเนี่ยเด็กอีสานไป ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง กับไข่ดาว ขนาดมันก็ปอกมันก็น่าจะจบเหมือนกันแหละ อาจารย์ก็เอาอย่างนั้นเนี่ย มันนึงไม่เอาเท่าไหร่ ถึงเขาจะทำดีให้มากมายขนาดไหนก็ตาม มันก็เอาไม่ได้แล้ว เราก็ทำแบบเราเคยทำกินแบบเราเคยกินชั้นแบบเราเคยชั้นขนาด ปริมาณเนี่ยรู้เลยว่ามันแต่เท่าไหร่ ขนาดไหนเอาอยู่อย่างนี้ก็เรียกว่าเสมอต้นเสมอปลาย ชีวิตความเป็นอยู่ก็เหมือนกัน อยู่ติดดินตลอดเนี่ยดินตลอด อยู่ไปอย่างนี้มันก็อยู่ไปกับเขาได้เหมือนกันเออ ไอ้ยศถาบรรดาศักดิ์มันมีเองตามตามธรรมชาติคนแก่เนาะ ผู้สูงอายุอย่างเงี้ยนะเออมันก็ได้ เขาเรียกว่ายศเหมือนกัน ยศ ได้โดยที่ ไม่มีใครแต่งตั้งแล้วก็ไม่มีใครปลดหลวงตานะแล้วก็ได้เป็นหลวงตาเหมือนกันเนี่ยเออหลวงตา ได้เป็นหลวงพ่อหลวงตาแล้วเขาเหมือนกันนั่นแหละ ไอ้เจ้าคุณนั่นเจ้าคุณนี่มันไอ้นั่นเขาให้ เขาให้ แต่ถึงเวลาก็มันก็ต้องคืนเขาทั้งหมดนั่นแหละลาภยศสรรเสริญอะไรต่างๆนานามันก็ ไปด้วยกันหมดต้องคืนให้เขาเหมือนกันแม้กระทั่งสังขารร่างกายเหมือนกันนี่ มาถึงเวลาเดี๋ยวก็ต้องคืน ต้องคืนทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรเหลือแล้วมีอะไร ที่จะเหลือเขาไว้ก็คือนามกายนี่นามกาย อย่างองค์หลวงพ่อชาเนี่ยหลวงปู่มั่นตามหาบัวท่านไปแล้ว ไอ้ที่เหลือก็เหลือคือธรรมคำสอนของท่านนั่นแหละเรียกว่านาม เหลือแต่นามธรรม นามธรรมนะแต่รูปธรรมเขาเผาไปแล้วเอาไปแล้ว จะว่าท่านตายในโลกไม่แต่คนปฏิบัติตามจะ ไม่เห็นว่าท่าน ตายหนีเราไปนะเห็นว่าท่านยังอยู่อยู่กับเราเนี่ยแหละอยู่ที่ใจของเรานี่เห็นอยู่ที่นี่ เห็นอยู่นี่ นี่การประพฤติปฏิบัตินะจุดหมายปลายทางของนักปฏิบัติเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย ตายหรือนิพพานไปจากโลกอันนั้นเป็นรูปกาย รูปกายแต่นามกายยังอยู่ยังมีอยู่ อยู่กับเราอยู่เนี่ยนะผู้ประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ แต่เหมือนกับท่านพูดเขาไว้บอกเขาไว้ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็เห็นเราตถาคตนะ อืมใช่ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็เห็น แค่เห็นธรรมเท่านั้นนะ แต่ผู้ใดถึงธรรมผู้ใดเป็นธรรมผู้นั้นก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับเราตถาคต ท่านก็ตรัสไว้อย่างนั้น ตรัสไว้อย่างนั้น มันเป็นความจริงหรือ หรือไม่ มันขึ้นอยู่กับเราเนี่ยแหละนะผู้ประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ถ้าเดินตามท่านไปเดินตามท่านไป มันก็จะเป็นเหมือนเรื่องที่ท่านได้ตรัสเขาไว้ครูบาอาจารย์ท่านก็พูดเขาไว้ พูดไว้อย่างนี้นี่เออ ทำลงไปเนี่ยไม่ต้องไปลังเลสงสัย เราก็เลือกเอาอาจารย์ใหญ่ในฝ่ายวิปัสสนาธุระจะสอนยังไงสอนยังไง ไอ้ฝ่ายคันธธุระใหญ่ๆเขาสอนยังไง อะไรยังไงเราก็ศึกษาให้ให้มันรู้ทั้งสองอย่างเลยนะ สองอย่างเลยนะมันจะได้ไม่เอามาเป็น สิ่งที่มันทำให้เกิดความลังเลสงสัยสงสัย อย่างนี้ตอนนี้แหละไม่มีอะไรมากเป็นกับชีวิตของเรา มันก็หมดไปเรื่อยๆล่วงลับไปเรื่อยๆล่วงลับไปเรื่อยๆให้ใส่ใจกับเรื่องของการภาวนาของเรามันง่ายๆง่ายๆอยู่ง่าย การดูแลพ่อดูแลแม่นะก็จัดว่าเป็นฐานมหาทานแล้วล่ะ ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปทำ เข้าวัดทำบุญสร้างโบสถ์สร้างพระพุทธรูปสร้างโน่นสร้างนี่ นั่นเรียกว่าทานเนี่ยนะเอออันนั้นก็ใช่อยู่แต่ว่ายังน้อยกว่า น้อยกว่าที่เราทานเสียสละ เวลา นี่เอาจิตใจของเรากับของแม่ของพ่อเนี่ยให้เป็นหนึ่งอันเดียวกันเชื่อมกันอยู่อย่างนี้ เชื่อมกันอยู่อย่างนี้ในลักษณะนี้ แล้วก็ศึกษาหาเรื่องศีลเรื่องธรรม เกี่ยวข้องกับเขาเกี่ยวข้องด้วยศีลธรรม มีธรรมะ มีธรรมะด้วยมีใจด้วย ทำไปก็รู้ไปทำไปก็พิจารณาไปไหมสังขารร่างกาย ทั้งเขาและทั้งเราเนี่ยนะ มันต่างกันขนาดไหนล่ะราคามันเท่ากันนั่นแหละ ราคามันจะเท่ากัน อย่างนี้ ถึงที่สุดก็มันพิจารณาให้ถึงที่สุด นี่ถึงที่สุด รูปก็ดีเสียงก็ดีฟังให้ถึงที่สุด ตรงนั้น ให้ถึงที่สุดของมันมันจะได้ไม่ไม่ขาดใจถึงที่สุดมันก็ยังเถียงอยู่นั่นนะกิเลสนะเออ ธรรมชาติของกิเลสมันก็เถียงเพื่อจะเอาชนะเราให้ได้อยู่งั้น เถียงก็ปล่อยมันเถียงไป แต่เราก็ทำแบบของเราไม่ไม่ลดละอีกเหมือนกัน ไม่ลดละไปเรื่อยๆเรื่อยๆสงบก็พิจารณากายไม่สงบก็พิจารณากาย